ครับสวัสดีครับพี่น้องครับวันนี้ก็มาพ้อกันอีกแล้วนะครับกับช่องชาปัญญาฟาร์ม Channel นะครับช่องวิถีของคนเลี้ยงวัวนะครับ หลังจากเมื่อวาน เข้าให้กินเปลือกมันล้างหมักยีสต์เป็นวันสุดท้ายนะครับมันเบิดแล้ว นะครับแล้วข้าวนี่ อ่า ก็นั้น ช่วงกลางเดือนกับปลายเดือนมีนาฝนตกนะครับ ฝนตกหญ้าปลูกหญ้าแพงโกลาของเฮา ถึงสามแปลงกับพ่อแท่งยอดแท่งนอแตกกอ พ่อให้ได้ตัดนะครับยังแปลงนี้ก็สิได้ตัดอยู่ประมาณสิบมือนะครับจริงๆว่าสิตัดทั้งรางก่อนนะครับแต่แห่งว่า คือห้าฝนบ่ตกนะครับห้าฝนบ่ตกแล้วตอนนี้คือเบื้องจากสภาพแล้ว แดดเลี่ยคักโพดนะครับก็สิมีฟังทั้งนี่ก็สิเป็น แดดเลี่ยจน จนลวกนะครับ อำเภอพลจังหวัดขอนแก่นอุณหภูมิสูงสุดวันนี้อยู่ที่สี่สิบ เอ็ดองศาเซลเซียสนะครับ คือคันสีบ่ตัด ผมย่านว่านั่นแดดมันสิเลี่ยไปจนมันแห้งไปก่อนซื่อๆนะครับเพราะฉะนั้นก็เลย ต้อง ตัดให้มันเบิดดีกว่าบ่ได้ตัดนะครับมันเบิดมือใดก็แล้วแต่นะครับก็ให้งัวได้กิน ดีๆไปซะก่อนนะครับเบิดบ่เบิดก็จังค่อยว่าว่ากันในอนาคตนะครับแต่ก็คาดว่าเอาเฉพาะแป้งนี่ก็น่าสิได้ ประมาณสิบห้ามื้อนะครับสิบห้ามื้อเดี๋ยวไปเล่ม หมูแปลงที่เฮาปลูก สองสาม แปลงก็สิได้ครบเดือนพอดี ก็ ล่อฟ้าฝนเป็นใจล่อน้ำฝนจากเทวดาประทานมาให้นะครับน่าสิบ่เกินสงกรานต์นะครับบ่เกินสงกรานต์ฝนตกห่ำไม่จะเขื่อนหนึ่งแห้งๆเนี่ยก็สิ ได้ฮอด ต้นเดือนกุมต้นเดือนพฤษภาพอฮอดพฤษภาฝนก็สิเริ่มมาอีกตกเดือนละเทื่อสองเทื่อกับพ่อแล้วนะครับสำหรับหญ้านะครับอาจสิบ่เพียงพอสำหรับผู้เฮ็ดนานะครับแต่ขันหญ้าเพียงโกลาเนี่ย เดือนหนึ่งถือฝนสองเทื่องามๆพ่อแล้วครับเหลือเฟือครับหญ้างามแท้แน่นอนครับครับเดี๋ยวมื้อนี้ก็ตอนนี้กับสิบ เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับไปครับตัดหญ้าให้งัวครับวัวจะได้กินหญ้าเขียวๆวันแรกหลังจากที่ไม่ได้กินมาสองเดือนนะครับแพงโกล่าอดแพงโกล่ามาสองเดือนแล้วนะครับกินเปลือกมันล้างหมักยีสต์ อ๋อครับสำหรับท่านใดที่สนใจวิธีการทำเปลือกมันล้างหมักยีสต์ก็เข้าไปไล่ดู ในคลิปวิดีโอเก่าๆได้นะครับครับไปครับมื้อนี้ตัดหญ้าแพงโกล่าให้งัวครับ บ่ยาวปานใดครับบ่หนาบ่ยาวแต่ก็พอให้งัวได้กินแซ่บๆครับ น้ำมันวันละขวดน้อยพ่อนะครับ น้ำมันมือละขวดอุ้ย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 โอ้ยหลายขวด ตัดบ่เบิดหรอกครับน้ำมันยี่สิบบาทตัดได้สองหมื่นนะครับ ก็ถือว่า มันกับประหยัดกว่าเฮาให้กินเปลือกมันล้างหลายนะครับ แจ้งถามว่าสะดวกสบายไหมก็มันก็บ่สะดวกสบายคือกินเปลือกมันล้างนะครับ เข้าสู่ฤดูกาล หาหญ้าให้วัวคือเก่าครับพี่น้อง งัวหกตัวครับพี่น้องตอนนี้งัวเหลือหกตัวแม่พันธุ์สามตัว งัวเท้า ตัวหนึ่งงัวหน่อย สองตัวนะครับ หญ้ารถหนึ่งขนาดที่เพียงพออิ่มนะครับ ก็ สบายครับตอนนี้งัวเฮาเหลือน้อยนะครับงัวเฮาเหลือน้อยมันก็บ่ได้ให้กินหลายไปครับพี่น้องครับเดี๋ยวมันสิมืดครับ เอาหญ้าแพงโกลาเหียนๆครับซึ่ง ซึ่งตัดซึ่งได้กวาดนะครับแต่ก็ได้กินหญ้าสด ได้กินหญ้าสด ดีกว่าดีกว่ากินเฟี้ยงนะครับพี่น้องครับไปครับมันสิคำครับพี่น้องครับไปบ้านครับเอาหญ้าไปให้งัวครับ ครับพี่น้องก็มื้อนี้ก็เสร็จสิ้นภารกิจหาหญ้าให้งัวนะครับก็ถือว่า เป็นการเปิดเทอมวันแรกเปิดฤดูกาลวันแรกนะครับที่เฮาได้ต้อง ได้ไปตัดหญ้าให้งัวนะครับ ก่อนหน้านี้เฮาก็ให้กินเปลือกมันล้างหมักยีสต์มันเป็นระยะเวลาสองเดือนเต็มๆเลยนะครับ นี่ก็งัวก็ได้กลับมากินหญ้าก็บ่ทันลืมหญ้าดอกครับพี่น้องครับงัวก็ยังกินหญ้าเป็นคือเก่านะครับแต่ว่าสิมักเปลือกมันล้างหมักยีสต์แห้งนะครับแต่ก็ เคยกินกะกินเป็นคือเก่าครับก็หญ้าเหียนๆก็ให้กินให้ดีนะครับซึ่ง กวด ตัดเหียนๆกวดปนขี้ดินมาแต่ก็บ่หิหรอกครับงัวงัวก็ถือว่ากินดีนะครับแต่ส่วนตัว ขาวๆงัวเท่าลูกกำพร้าก็ บ่เข้าคอกน้ำหมู่นะครับคันเข้าคอกน้ำหมู่ หมู่ตำหมู่เด้อก็สิบ่ได้กินนะครับเพิ่นก็หัวดีบ่เข้าคอกนะครับไล่จังใดก็บ่เข้านะครับเพิ่นก็ถ่ากินอยู่ทางนอกนะครับตอนมาโอ้ยพี่น้องกันตัวนี้นี่ตอนมาซ้ำกันกับมาหน่อยนะครับ มือมาเปียกฝนมาสั่นเดดๆๆซ้ำมาหน่อยมาซ้ำมาหน่อยอีหลีครับหนักบ่เกินยี่สิบห้าโลครับตอนมาครับตอนนี้ก็ได้กินหญ้ากินหยังมาอยู่นำกะ เทิงปีน่าสิประมาณเทิงปีนะครับก็ตรงก็ตึงขึ้นนะครับก็สิเป็นนอเป็นแนวได้อยู่ดอกครับคันว่าเป็นนอเป็นแนวก็สิเป็นเนื้อเป็นหนังอ่ะครับพี่น้องครับจังใดก็ฝาก กดติดตามฝากกดไลค์หรือคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับ วิถีชีวิตของคนเลี้ยงวัวนะครับ ของพี่น้องอย่างหนึ่งของผมอย่างหนึ่งนะครับความยากลำบากความง่าย ก็สิแตกต่างกันแล้วแต่บริบทของ เฮานะครับพี่น้องครับจังใดก็แลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกันนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับสำหรับวันนี้ชาปัญญาฟาร์มต้องขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับไว้พบกันใน อี พี ต่อๆไปครับอาจจะมีสาระบ้างไม่มีสาระบ้างหรือว่าคันว่ามีสาระก็สิเป็นเฮ็ดเวียกสู้พี่น้องเบิ่งนะครับเวียกมันได้เฮ็ดซุมื้อนะครับการถ่ายอัพคลิปวิดีโอลง YouTube กะพ่อได้กระตุ้นให้เจ้าของ สนุกกับการทำงานสนุกกับการเลี้ยงงัวนะครับ อยู่ดีมีแห้งสุขกายสบายใจครับพี่น้องสำหรับวันนี้ชาปัญญาฟาร์มขอลาทุกท่านไปก่อนสวัสดีครับ ชาปัญญาฟาร์ม